ลุงเชิดมาอยู่ไหน ลุงเชิด ลุงเชิดมาเอาไอ้โบ๊ะหน่อย ลุงเชิด ลุงเชิดมาเคาะประตูแล้วลูก ไหนลุงเชิดอยู่ไหนลูก ลุงเชิดอยู่ไหน ลุงเชิดมาจับไอ้โบ๊ะหน่อยแล้วโบ๊ะมันซนแล้ว ไหนไหนลุงเชิด ลุงเชิด ลุงเชิดแล้ว ลุงเชิดมาเลย อ้าวลุงเชิดยังไม่ต้องมาก็ได้โบ๊ะไม่ซนแล้ว โบ๊ะไม่ซนแล้ว ลุงเชิดยังไม่ต้องมานะ ลุงเชิดไปบ้านอื่นก่อนเลย เอาลุงเชิดไปบ้านอื่นก่อนเลยนะ เดี๋ยวถ้าซนแล้วค่อยมานะ เดี๋ยวซนแล้วมานะ ลุงเชิดนะ อืม อันนั้นเริ่มซนแล้ว เริ่มซนแล้ว ฮะ <laughs>